รายงานผลการดำเนินงานของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีมโหสถ ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายนิวัฒน์สุขโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกบินทร์บุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีมโหสถ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอศรีมโหสถ เข้าร่วมโครงการ 2 เมษาวันรักการอ่าน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2565 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีดร.สฤษดิ์ บุตรเนียน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีเขต 3 เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้กับภาคีเครือข่ายที่สนับสนุนส่งเสริมการอ่าน และมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาที่ได้รับรางวัลการแข่งขันกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายนิวัฒน์สุขโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกบินทร์บุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีมโหสถ พร้อมด้วยนางสาวสุวิชาพรหมวิหาร ครูกศน.ตำบล และนางสาวละอองทิพย์ลีนา จ้างเหมาบริการหน้าที่บรรณารักษ์ เข้าร่วมพิธีถวายไม้ค้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายวรพันธ์สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธาน วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวสุภัตรา ตุ่นทอง ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดปราจีนบุรี ณ ห้องประชุมอำเภอศรีมโหสถ ผ่านระบบ Google Meet ระหว่างวันที่ 4-11 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายนิวัฒน์สุขโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกบินทร์บุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีมโหสถ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอศรีมโหสถ เข้าร่วมแข่งขันกีฬา รักศรัทธากศน.ปราจีนบุรีครับ ประเภทกีฬาฟุตบอลและวอลเลย์บอล ณ สำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี และสนามฟุตบอลองค์การบริหารส่วนตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายนิวัฒน์สุขโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกบินทร์บุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีมโหสถ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอศรีมโหสถ ร่วมงานทำบุญประเพณีวันสงกรานต์ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย โดยมีพิธีทางศาสนา คือการทำบุญ การถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ พิธีสรงน้ำพระพุทธ และรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้บริหารในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี ณ สำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 12 และ 16 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายนิวัฒน์สุขโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกบินทร์บุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีมโหสถ มอบหมายให้นายพันศักดิ์รักสุด ครูกศน.ตำบล ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 และจุดตรวจจุดบริการประชาชนบนถนนสายหลักและสายรองอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับคุณณัฐวีคำพันธ์ พนักงานคุมประพฤติชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดปราจีนบุรี ณ หน้าที่ว่าการอำเภอศรีมโหสถ และหน้าโรงเรียนวัดสระมะเขือ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2565 คณะครูกศน.อำเภอศรีมโหสถ และเครือข่ายชุมชนบ้านสระมะเขือ เข้าร่วมโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปี 2565 ประเภทการประกวดชุมชนจิตอาสา ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มเบญจบูรพา ผ่านระบบออนไลน์ ณ ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านสระมะเขือ ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวสุภัตรา ตุ่นทอง ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กระทรวงศึกษาธิการ ระดับพื้นที่ ปีงบประมาณ 2565 ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวประภาวรรณ ถาวรบูรณทรัพย์ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดปราจีนบุรี ณ หอประชุมอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวประภาวรรณ ถาวรบูรณทรัพย์ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้วัฒนธรรมต่อต้านทุจริต หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สำนักงานศึกษาธิการภาคตะวันออก ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Zoom Meeting วันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายนิวัฒน์สุขโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกบินทร์บุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีมโหสถ พร้อมด้วยครูผู้ช่วย ครูอาสาสมัครกศน.และครูกศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางในการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ รอบการประเมินครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet โดยมีนายปิยวิทย์เชิดกลิ่น ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธาน วันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวละอองทิพย์ลีนา จ้างเหมาบริการหน้าที่บรรณารักษ์ เข้าร่วมประชุมบรรณารักษ์สัญจร ประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 5 ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 ครูกศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบล เข้าร่วมโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แก่เครือข่ายระดับตำบล วิทยากรประชาธิปไตยตำบล จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปราจีนบุรี ณ โรงแรมแคนเทอรี่ 304 โฮเทล อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2565 นางสาวสุวิชาพรหมวิหาร ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี